เนื่องจากเมื่อวานนี้มีท่านผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมาในเพจ Facebook ผม แล้วก็บอกว่าหลังจากที่ เวลา เก้านาฬิกาเมื่อวานผ่านไปเราก็ได้ยินข่าวว่าศาลเนี่ยว่าอย่างไรต่อกรณีของคุณไอซ์รักชนกศรีนอกนะครับและทีนี้ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าหลายคนลุ้นว่าตกลงจะเข้าซังเตไหมหรือว่าจะไม่เข้าซังเตโอ้ศัพท์คำนี้เนี่ยวันนี้เราทีมงานเราตั้งชื่อเลยนะว่าไอซ์รักชนกเฉียดประตูซังเต
เด็กวัยรุ่นจะรู้จักศัพท์คำนี้ไหม หมายถึงการเข้าคุกนะคะ
ครับ
เอาอย่างนี้เมื่อวานเนี่ยมีคนตามลุ้นมากนะครับเพราะว่า พฤติกรรมของสสคนนี้เป็นพฤติกรรมที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
อืม
เนื่องจากว่าเนื้อหาสาระอันเป็นพฤติการแห่งคดีนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้คนไทยจำนวนมากปวดร้าวนะครับเอาล่ะเขาก็ลุ้นกันว่าติดหรือไม่เอ้ว่าตัดสินผิดหรือไม่ผิด ออกมาว่าผิดนะครับ แต่เมื่อเราดูจำนวนปีที่ต้องติดเล็บนี่แล้วเนี่ยต้องถือว่าศาลนั้นเมตตาอย่างมาก
มาก มาก
เพราะว่าความผิดมาตราหนึ่งสองเนี่ยติดสามปีถึงสิบห้าปี
อืม
สามปีเนี่ยถือว่าต่ำสุด ทีนี้เธอมีสองคดีก็เป็น คดีละสามรวมแล้วหก
หกปี
หลายคนมีความรู้สึกน้อยไปใช่ไหมคะ อ่ะเมื่อตรงนั้นแล้วหลังจากเก้าโมงมาก็ดูเหมือนว่าเหล่าบรรดาสลิมทั้งหลายก็มองว่านี่เป็นข่าวบันเทิงนะคะคือการที่คุณไอซ์รักชนกเนี่ยโดนหกปีไม่รอลงอาญา ก็นั่งลุ้นกัน
ว่าจะทำประกันทันไหม
สี่โมงครึ่งลุ้นกัน
อ่าจะประกันตัวทันไหมในวงเงิน ห้าแสนบาทเนี่ยโดยใช้ตำแหน่งสสค้ำประกันไหม
แต่คนรอบตัวพี่เนี่ยนะบ่ายสองถามสามโมงถาม
อ่า
พี่บอกใจเย็นๆมันยังไม่สี่โมงครึ่ง
อันนี้เขามาดูงานกันหรืออะไรเนี่ยอาจารย์
เขามาให้กำลังใจ
อ๋อไม่ได้มาดูงานเหรอ
อ๋อไม่ใช่หรอกนะหรือไม่งั้นเขาก็มาซ้อม เพราะมีคนเขาชี้อย่างเงี้ย ทางไปอ่ะนะคะ
ก็ดูสิแต่ละคนเนี่ยอันนี้แค่เคสแรกๆนะของพรรคพรรคนี้
อ๋อเรียกมาอีกเยอะค่ะ
และเดี๋ยวจะมีทยอยกันมาแบบนี้อีก
เรียกมาอีกเรื่อยเลยนะครับทีนี้ก็ปรากฏว่า
อ่า
ก่อนจะถึงสี่โมงครึ่งในที่สุดเนี่ยนะคะ ข่าวของคุณสันติสุขตอนสี่โมงเย็นน่ะนะคะเพราะว่าเมื่อวานของสันติสุขก็อยู่สี่โมงเย็นใช่ไหมคะเขาก็รายงานว่า
ใช่ครับ
คุณรักชนกได้เฮ
อ่า
นะเพราะว่า ได้รับการประกันตัวนะคะ
การออกไปวงเงินห้าแสนบาทครับ
อ่าทีนี้แค่นั้นยังไม่พอนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยหลายคนหลังจากเป็นข่าวบันเทิงเมื่อตอนเช้าจนถึงสี่โมงครึ่งหลายคนมาหงุดหงิด หงุดหงิดกับท่าทีของพรรคก้าวไกลและด้อมส้ม
อืมเขาเขามีท่าทียังไงเมื่อวานนี้
นะคะ คือเขามองว่าการที่คุณไอซ์โดนแล้วยังมีอีกหลายคนโดนเนี่ยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นปัญหา
อ่าเป็นเหตุทั้งที่พูดเหมือนประเทศนี้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรปุ๊บจับเข้าคุก
ตกลงกฎหมายมีปัญหาหรือว่าคนทำผิดมีปัญหา
อันนี้น่าจะเป็นคนนะมันอยู่ที่สติปัญญาของคนคนนั้น
คนไทยมีเท่าไหร่คะเจ็ดสิบกว่าล้าน
เออเจ็ดสิบล้านคน
แต่โดนกันอยู่ประมาณแค่ร้อยกว่าคนเนี่ยก็แปลว่าจริงๆกฎหมายไม่ได้มีปัญหา
อืม
แต่คนนั้นมีปัญหานะทีนี้มีอยู่คนหนึ่งซึ่งถูกตัดสิทธิ์เรื่องของการเมืองไปตลอดชีวิตนะคะ เขาบอกว่าการแสดงความคิดเห็นไม่ควรจะต้องเข้าคุก
อืม
ตกลงสิ่งที่คุณไอซ์ทำเนี่ยมันเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือเป็นการหมิ่นประมาทคะ
ไปหมิ่นไปด่าไปจาบจ้วง
แล้วข้อความที่พูดจริงหรือเท็จคะ
ชัดเจน ก็ข้อความตัวเองอ่ะเขาพยายามจะลบมาหลายครั้งหลายคราแต่มันไม่ได้ครับมันเป็น digital footprint
อ่า
เนี่ย
สมมติว่าต๊อบบอกว่าต๊อบไม่ชอบอาหารจานนี้
อ่า
อันนี้คือการแสดงความคิดเห็น
ใช่
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต๊อบไปบอกว่าเนี่ย อาหารจานนี้ เนื้อที่เอามาทำเนี่ยเป็นเนื้อที่เถื่อน
อ่า
แต่มันไม่เถื่อน
อันนี้ไปกล่าวหาละ
นี่กล่าวหาและเป็นความเท็จถูกไหมครับจู่ๆมาบอกว่ามีการผูกขาดวัคซีน
ครับ อืม
ต๊อบไม่มีใครผูกขาดวัคซีน
ครับ
และบุคคลที่เขาพูดว่าผูกขาดวัคซีนนั้นเราก็รู้ในเนื้อหาว่ากะไรถูกไหมครับ
ครับ
แล้วยังกล่าวหาอีกว่าการผูกขาดดังกล่าวนั้นเป็นเหตุทำให้เราไม่ได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โอ้ยอันนี้เท็จอย่างชัดเจนอุ่นแล้วตอบเอางี้แล้วกัน ข้อความนั้นไปตามดูเองในฟุตปรินต์นะคะเราเอาออกอากาศไม่ได้
ไม่ได้เอาได้ก็ต้องเซ็นเซอร์
มันเป็นความหยาบช้าต่ำทรามมันเป็นเรื่องของการกล่าวหามันเป็นเรื่องของอาการอาฆาตมาตร้าย จู่ๆเนี่ยต๊อบถ้ามีคนมาบอกว่า อืมอยากให้ต๊อบมันตายด้วยการเอาไส้ใหญ่มาแขวนคอมันเนี่ย อ่ะต๊อบว่านี่มันคืออาการอาฆาตมาตร้ายไหม
อ่า ใช่อันนี้อย่างชัดเจนครับอ่ะแต่เมื่ออาจารย์เล่าที่มาที่ไปแล้วเหตุอันใดศาลจึงพิจารณาพิพากษาแบบนี้นะครับคราวนี้เรามาดูในขั้นต่อไปหลายคนถามและอนาคตของเธอจะเป็นอย่างไร
อืม
ในเมื่อต้องรอชั้นอุทธรณ์ตัดสินไปทีนี้ยาวไปถึงศาลฎีกาเลยไหม
แน่นอนค่ะคืออย่างนี้ทุกขั้นตอนสมมติว่าจากนี้นะครับ เธออาจจะอุทธรณ์และในขณะเดียวกันโจทก์ก็อาจจะอุทธรณ์ด้วยเนี่ยนะไม่รู้ใครจะฝ่ายอุทธรณ์ละนะ
ครับ
ทีนี้พออุทธรณ์ถ้าสมมุติว่ายืน เธอก็ต้องขอประกันอีกรอบหนึ่ง
อืม
ถ้าเธอได้รับการประกันอีกเธอก็ยืดเวลาของการเป็นสสไปอีกนะ แต่ถ้าสมมุติว่าชั้นอุทธรณ์เนี่ยถึงแม้ว่าคดียังไม่ถึงที่สุดฎีกา แต่เธอไม่ได้รับการประกัน เธอต้องเข้าคุกแม้แค่หนึ่งนาที
อ่า
หลุดทันทีครับ รอบนี้หลายคนจึงลุ้นไงว่าเธอจะได้รับการประกันหรือไม่แต่ศาลก็เมตตา ให้เธอได้ประกันเพราะฉะนั้นพอถึงศาลอุทธรณ์ถ้าเขายืนก็ต้องดูว่าจะได้การประกันเพื่อฎีกาไหม จนถึงฎีกาถ้าเกิดว่ายืนคำตัดสินอันนั้นแล้วก็หลุดอย่างแน่นอน
หลุดแน่นอนอ๋อ
แต่ทีนี้ หลายคนก็ต้องมานั่งลุ้น ว่าอุทธรณ์และฎีกาของเธอนั้นจะเร็วหรือช้า ถ้าเกิดช้ายืดยาวไปเธอก็จะเป็นสสไปเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนเขาทวงนอกเหนือจากเรื่องคดีนี้ก็คือเขาทวงกกต.ค่ะ
ครับ อ่าเอาจะไงจะเอายังไงจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายไหมในการเลือกตั้งซ่อม
อ่าคือ กกต. ยังไม่ได้ตรวจสอบว่าใครบ้างที่ไม่มีคุณสมบัติ
อ่า
ยกตัวอย่างเช่น คนที่ไม่ได้ไปเลือกตั้งก่อนปีหกหกเนี่ย แล้วมาสมัครสสมีบ้างไหม
ครับ
ถ้ามีหลุดค่ะ
อืม
แต่ที่คนเขาถามก็คือกกต.จ๋า เราเลือกตั้งกันมาตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
โอ้ยคุณสมบัติมันจะตรวจอะไรกันขนาดนั้น
นั่นไงเจ็ดเดือนแล้วเนี่ย
เออ
ยังไม่สามารถสอยใครได้เลยเนี่ยมีสอยอยู่คนหนึ่งสอยคนสอบตกเลยนะไม่ได้สอยคนสอบได้
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
แต่ไอ้คนสอบได้เนี่ยมันมีอะไรที่ควรจะสอยได้บ้างหรือเปล่าแล้วคดีที่บอกว่ากำลังพิจารณาจำนวนมันก็หดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะคะแต่ยังไม่มีอะไรตัดสินออกมาเลย เพราะฉะนั้น การที่ใครจะได้เป็นสสต่อหรือไม่เนี่ยมันมีสองเส้นทางเส้นทางที่หนึ่งก็คือคดีในศาลเส้นทางที่สองก็คือการสอบสวนทวนความของกกต.แต่คนเขาอยากจะรู้ทำไมกกต.ทำงานช้าจังเลยอย่างที่ต๊อบพูดเมื่อกี้ ตกลงการตรวจคุณสมบัตินี่มันยากเหมือนกับไปขุดหาเพชรที่แอฟริกาเหรอ
<laughs> เอาล่ะท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องของไอซ์ส่วนเรื่องของอีกคนหนึ่งเมื่อวานนี้นะก็คือองคุลิมานกลับใจ ไบร์ทชินวัตรเดี๋ยวเราต้องคุยกันแต่เราจะคุยกับอาจารย์เสรีคงไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะต้องถามในรายละเอียดเบื้องลึกคนที่อยู่ใกล้ชิดกับไบร์ทชินวัตรจันทร์กระจ่างนะครับหลังจากที่ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำไปนะครับถูกตัดสินในข้อหาหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันนี่แหละแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกด้วยกรณีชุมนุมเมื่อปีหกสามที่ห้าแยกลาดพร้าวท้ายที่สุดแล้วไบรท์ถูกตัดสินจำคุกสี่ปีไม่ได้มีการประกันตัวไปทำเรื่องไม่ทันท้ายที่สุดก็ต้องเข้าไปในเรือนจำเดี๋ยววันนี้เราคุยกันช่วง
อ๋อ